นะ
โอ้ย่านครึ้มเบิดมื้ออยู่มื้อนี้ พระประชุมสงฆ์อยู่วัดป่าติครึ้มเบิดมื้อ
อืม บ้าไปบ่
ไกลละว่าสงสัยพระอาจารย์สมอันบะไว้ <laughs> ให้มันครึ้มมันจังบ่ฮ้อนผ้าคลุม
เป็นไปได้
ไม่ตกแต่ว่าครึ้มบ่
เอ้า ยูทูบเบอร์บอกจากเฮือนจากลำยากเดือจะพอปันไร
นี่เด้ออกมาแล้วเด้นี่เด้
จักเสียวเรื่องเอาเล่าอย่างให้เขามาติดตาม
ติดตามการทำบ้านน็อกดาวน์ราคา 300,000 นี่ดิ
โอ้ ที่สนใจบ้านเนาะ
อันนี้เมื่อวานนี้ช่าง ใหญ่ก็ปราบนะปราบพื้น นี่เอากบมาใส่นะ อันนี้ใช้มรกก็คือไม้เรือนเก่าได้มาปู อันนี้เวลานั่นเราก็อาจจะปูเสื่อน้ำมันเพิ่มหรือ ปูเสื่อธรรมดาเพิ่มเติม ไว้กินเนื้อย่าง <laughs> นั่ง ตั้งวง ชิวๆ ตั้งวงชิวๆหลังบ้าน
มรกไม้เรือนเก่า
อันนั้นจะเอาไม้เรือนใหม่ใส่ด้านในนี่ อันนี้ เลยกระคุถังไปนี่เลยกระป๋องไปนี่จะใช้ไม้ อย่างหนา ไม้ประดู่ ไม้ประดู่ชนิดช่างเสียดาย เลียปากเจ็บๆ แม่นบ่แม่เสียดายเด้บ่
แต่ยังบ่ได้เฮ็ดกินบ่เฮ็ด
บ่ได้เอาไปเฮ็ดปลาเก้
เอามาปูเฮือนนี่สุดยอดแล้วมันบ่
ปูเป็นแผ่นใหญ่ๆนี่แหละ ให้คนอ่อนซ้อนเล่นนี่
ต้อง
ต้องทำให้เขาอ่อนซ้อนไหมวะติ ผู้ใดมาก็ลูบเบิ่งอุ้ยทำไมมีวะติ
ผู้ใดมาหยัง
มันมีมูลค่ามากกว่าซีเมนต์บอร์ดพุ่นเด้อ ในอนาคตหวะ
เดี๋ยวนี้ก็มูลค่ามากกว่าอยู่แล้ว
เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็มากกว่าอยู่แล้ว แต่อนาคตมากกว่ากว่า <laughs> รุ่นบักเต้าได้ลูกได้เต้าพุ่น แผ่นละ 2,000 แผ่นละ 2,000 พุ่นอนาคต
อยู่นี่แผ่นเท่าไหร่เขาซื้อ
เดี๋ยวนี้บอกแผ่นละพันปลาย 1,400 1,500 นะ อันนี้รองไว้เผื่อมันจะได้
แผ่นสอด
เอาไม้กระดานสอดเข้าไปได้ เพราะว่าน่าจะหนา 4 เซน
หรือสิเอาเสมอนี่เลยบ่
อีหยัง
หรือสิเอาเสมอนี่เลยก็บ่ได้
เดี๋ยวบ่ต้องสอดเข้าไปว่าติ
เออแม่น
เป็นไปได้คือกัน เพราะว่าอนาคตเฮาก็ยังสิมาอันบุห้องอยู่ว่าติ
ไว้ซื้อ เรียบร้อยไว้ซื้อ เพื่ออยากคนจะเอาซ่อนเข้ามานี่นะ อยากเอามาสุดนี่นะ
คันอยากสุดหันเฮาก็จังกระเทาะออกว่าติ
กระเทาะไปแป้ง กระเทาะออก
มาแถวนี้ต้องใส่รองเท้ามิดชิดเด้ <laughs> เดี๋ยวเตะเสียน
ได้อยู่
เนี่ย ไม่มีแบบนี้